สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> มีหยังเว้าบ่พ้อกันโดน ว่าหยังน้อ เว้าสู่ฟังมื้อนี้ <laughs> เว้าเรื่องบ้านๆ เฮานี่ล่ะ จึงได้อารมณ์ดี <laughs> อยู่เฝ้าเรื่องกระเป๋าการเมืองปวดหัว <laughs> บ่ม่วน เว้าเรื่องบ้านเฮา เรื่องจริงบ้านเฮานี่ล่ะ เฮียนใกล้ๆ พ่อใหญ่นี่ล่ะ คุยกันคู่มื้อ แต่ก่อนนี่ ตั้งแต่เอากันเมียใหม่ แต่งงานกันใหม่แต่กี้มันก็ย้องขึ้นเนาะ ลาวก็คนบ่ไคดอก คือพ่อใหญ่จั่งซี้ล่ะ ตัดผมใหม่ก็สิปุยลุยจักหน่อย ผู้ฮ้ายก็พอเบิ่ง ลาวเว้าไปอยากหัวอยู่เด้ เฒ่าพ่อใหญ่นี่ก็ได้ ตลาดมาตัดผมมื้อใดลาวว่า เมียลาวสิย้อง ปุย โอ้ คือปุยลุยแท้ พ่ออีน้อย ว่าซั่น เมียเพิ่นย้อง ลาวแขนเมียเข้าห้อง <laughs> คนบ่มี <laughs> ให้รางวัลปลอบใจเมียคายย้อง ย้องบ่ได้ ก็ตัดผมมาเมียย้องปุยลุยปานใดนี่ ให้รางวัลยามนั้นเสร็จ <laughs> บ่ได้อวยสิไปกวนมันมื้อใด เมียลาวบอกโลด กวนไม้จี้ใส่อีแตนไปขายตลาดเนาะ ตัดผมเนี่ยละพ่ออีน้อย ว่าซั่นเพิ่นว่า ที่จริงมันเอิ้นว่าพ่ออีน้อยเนาะ ก็บ่ค่อยออกชื่อปานใดล่ะ พ่ออีน้อย ง่ายๆ บ่ได้กี่ เว้ากันม่วน ฮักกันแพงกัน อันเพิ่นนี่ก็ตัดผมมาพร้อม อุ้ย ตัดผมมื้อนี้คือสิปุยลุยแท้ ว่าซั่น เมียก็ย้องอีก จัดการให้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ย้องบ่ได้เพิ่นนี่ แต่เมียย้องได้ ให้รางวัลโลด จัดการโลด เมียก็เข้าท่า ฉลาดเด้เมียเพิ่น คันมีคนแล้วก็บ่ย้อนย้องเด้ คันไปไฮ่ไปนานี่ลาวสิย้องโลด อุ้ย ตัดผมมามื้อนี้สิปุยลุยเนาะ ยามไปนาว่า เพิ่นเมี้ยนเอาซะ ให้รางวัล <laughs> ถึงใจ ค่าย้อง <laughs> เมียก็ได้ท่าได้ย้องมาตลอด คันตลาดมื้อใดบ่ตัดผมนี่ ถืกด่าโลด ถืกซ่อมโลด เป็นหยังติ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ย้อง บ่ให้รางวัล คันได้ คันตบรางวัลให้แล้ว อุ้ย มันถึงใจตั๊ว ย้องให้รางวัลนี่ รางวัลนี่มันดีเด่นตั๊ว ถึงใจ <laughs> อยู่ต่อมาเฒ่าละบัด อายุ 50 กว่าๆ อยู่ 60 ขึ้นมานี่บัดนี้ รวมตลาดที่นึงเจริญแล้ว ผมบ่ค่อยไปตลาด ตลาดตัดผมมา เมียย้อง โอ้ย เฒ่าแล้ว ตัดแล้วก็สิปุยลุยเนาะ โอ้ย เด้เมียเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้รางวัลเมียได้อีดอกช่วงนั้น <laughs> ซุมื้อนี่ไปตลาดบัดนี้ บ่ได้จักเทื่อ ซุมื้อเป็นอะไรแล เป็นที่ผู้เมียเลยบอกว่า เจ้าไปตลาดมื้อนี้ เจ้าไป กลับมาเจ้าตัดผมให้เด้อ ว่าซั่น เอานี่เงิน 100 ค่าตัดผม คู่มื้อแพงเด้ ตัดผม 100 พุ้นเด้ กลับมาตัดผมไปเอายา โรงพยาบาล ไปธุระเอายา โรงพยาบาลหมอนัด มาตัดผม ผมแล้วก็มาสิปีลุย ลูกหลานบ่อยู่เฮือนเด้อว่า แล้วก็ย่องเฒ่า เฒ่าแล้วตัดผมก็สิปีลุยตั๊วเนาะ ว่า <laughs> ย่องได้ก็บ่ขึ้น <laughs> รางวัลก็บ่ได้ ย่องจั่งใดก็บ่ได้บาดนี้ <laughs> ย่องบ่ขึ้น <laughs> ห้วย มาอีกหารุ่นอีกให้ตัดอีก ผมยาวผมสั้นบ่เกี่ยว บ่ต้องไปตลาด ต้องให้ตัดโลด ถ้าสั้นก็ตัด พอได้ย่องพอได้รางวัลนั่นน่ะ ตัดอีกมื้อนี้เถียงด่ากันเว้ย <laughs> เฮียนใกล้กัน ด่าอีหยังล่ะว่าซั่น ลาวเลยบอกอีกผัวว่า ตัดผมมาใหม่ย่องบ่ขึ้นว่าซั่น ลาวเลยด่าว่าซั่น เอ้า ย่องบ่ขึ้นจั่งใด๋ คือว่าหั่นล่ะว่าติ แต่กี้ย่องได้ก็ได้ผลมานั่น ได้รางวัล ซุมื้อย่องบ่ได้ ได้แต่ความป้อยความด่าว่าติ ตัดผมเปลืองเงินเปลืองคำหัวละ 100 ตัดเทื่อแล้วตัดแล้วก็มีประโยชน์ประเหยา ตัดเฮ็ดอีหยัง 40 50 บาทก็ตัดไปหยัง บ่ตัดเป็นร้อยมันสร้างอีหยังเนี่ย <laughs> จ่มไป เฒ่ามาย่องบ่ขึ้น <laughs> ย่องได้ก็บ่ขึ้น โอ้ย ถืกแต่ด่า